สวัสดีครับ ผมชื่อปอนะครับ ชื่อจริงนายชาติชายจันทรโยธานะครับ อายุ 34 ปี เป็นผู้จัดการบริษัท พี.อินโนเวชั่น89 นะครับ เพราะว่าผมชื่นชอบทางด้านความเร็วครับ แล้วก็ความแรงของรถนะครับผม และที่สำคัญได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะครับ แล้วก็ฝึกฝนทักษะนะครับ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในการออกกำลังกายนะครับ แต่หลักๆเลยคือชื่นชอบความเร็วและความแรงนะครับ สิ่งที่ท้าทายสำหรับผมนะครับ ก็ ส่วนตัวผมคิดว่า น่าจะเป็นการขับให้ได้มีลักษณะท่าทางที่สวยงามนะครับ แล้วก็ขับให้ระยะเวลาต่อรอบน้อยที่สุดครับ ในข้อจำกัดที่เราทำได้ครับผม เริ่มต้นเลยนะครับ ผมขับรถ Enduro มาก่อนนะครับ โดยเพื่อนนะครับ Enduro ชุมแพเขาพาขับนะครับ แต่ว่าในการขับ Enduro นั้นใช้เวลาในการเดินทางนะครับ ทั้งวันเลย แล้วก็เดินทางต่างจังหวัดด้วยครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยสะดวก ก็เลยคิดว่าเปลี่ยนกลับมาขับ MOTOCROSS แทนครับ ซึ่ง ใช้เวลาขับจริงๆประมาณแค่1ชั่วโมงครับผม และก็ได้ความเร็วความสะใจความท้าทายมากกว่าครับ มีเวลาในการเล่นที่เยอะกว่าครับผม ถ้าเริ่มเล่นจริงๆนะครับ ก็ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วนะครับ ผมเล่นได้ประมาณราวๆ 7-8 เดือนแล้ว แต่ว่าก็ต้องหยุดพักไป1ปีนะครับ เพราะว่ามีปัญหา เกี่ยวกับเรื่องระบบทางเดินหายใจนะครับ ตอนนี้เพิ่งกลับมาขับได้ประมาณ1เดือนครับผม เพิ่งกลับมาครับ ครับ ตัวนี้เป็นรถนะครับ ยี่ห้อ Yamaha นะครับ YZF 250 เป็นรถเครื่องยนต์4จังหวะ 1 สูบ 5 วาล์วนะครับ เป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อใช้ในการแข่งขัน MOTOCROSS โดยเฉพาะ ตัวนี้เป็นรถปี 2017 นะครับผม ผมอยากจะฝากเด็กรุ่นใหม่ๆนะครับ ถ้ามีเวลาว่างหรือถ้าเกิดคุณชอบความเร็ว หันมาเล่นกันในสนามดีกว่าครับ เพราะว่ามีอุปกรณ์ safety มีคนคอยสอนนะครับ อย่างสนามนี้ก็มีผู้ใหญ่หลายๆท่านคอยสอนคอยชี้แนะนะครับ แล้วก็มีพี่ๆน้องๆนะครับ คอยให้การดูแลนะครับผมต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ อยู่ในสนามยังไงก็ปลอดภัยกว่า และที่สำคัญนะครับตำรวจไม่จับ <laughs> สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ สถานที่ สนาม ลากูน่าพาร์ควิว ขอบคุณท่านประธานพี่เปิ้ลด้วยนะครับ เป็นประธานชมรม MOTOCROSS จังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำนะครับผม และถ้าหากท่านใดสนใจเข้ามาขับนะครับ เข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้นี้ให้นะครับผมเผื่อพี่ๆน้องๆไม่ทราบว่ามีสถานที่ขับรถแบบนี้อยู่ ยังไงก็มาขับรถด้วยกันนะครับ
Purchase your tracks today.